รถขุดนำเข้า DOOSAN DH ห้าห้า ขนาด ห้าจุดห้า ตัน คันนี้ได้ออปชันอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ สองรถสวยพาชมรถขุด DOOSAN ขนาด ห้าจุดห้า ตัน มีตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็ก ใบมีดสภาพสวยเดิมๆจากนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย บูมอาร์มยาวสวยเดิมนะครับ สามารถตักขึ้นหกล้อได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินขึ้นหกล้อ หรืองานคีบไม้ขึ้นหกล้อ ก็สามารถทำงานให้คุณลูกค้าได้เลย กำลังยกตัวแรงดีเยี่ยมนะครับผมยกลอยได้แบบสบายๆ มุงกีสภาพสวยยังใหม่ๆอยู่เลยครับผมหน้ากว้างพอสมควรเลยสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ เป็นมุงกีขุดประปาก็ได้ครับคุณลูกค้า มีลายแยกนะครับ สามารถต่อหัวแยกหัวสว่านนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดที่ มองหารถใช้งานในรูปแบบที่หลากหลายมากๆนะครับ ผมคันนี้ตอบโจทย์ได้เลย ตู้เก๋งสวยๆเลยครับ ภายในกว้างขวาง control เป็นระบบน้ำมันนะครับ ซ้ายขวาขับนิ่มขับง่ายนะครับ control เบามือมากๆ หน้าปัดหน้าจออยู่ทางด้านขวามือของคนขับ คันนี้ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ ใบดันสภาพสวยเฟรมหนาครับคุณลูกค้า และที่สำคัญแถมไปเลยนะครับสำหรับเกียร์ยางนะครับ มูลค่า สามถึงสี่หมื่น บาท สามารถเดินบนปูนบน พื้นท้องถนนได้โดยที่พื้นถนนไม่ชำรุดเสียหายเลย ได้เกียร์ยางพร้อมแท็กเหล็กก็คุ้มแล้วครับคันนี้ ราคาขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อตอนนี้นะครับ เราจัดส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ